Benz E-Class ขายดีที่สุดในโลก คันนี้มาพร้อมกับมือเดียว เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เข้าศูนย์ทุกระยะ ตัวถังสวยใสไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ข้างนอกสีเทา Palladium Metallic Paint ที่ถือว่าเป็นสีที่มาแรงและก็หายากอีกหนึ่งรุ่น e สองห้าศูนย์ cdi AMG รถเบนซ์ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตร มาพร้อมกับความแรง สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด จะให้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร นี่คือในส่วนของสเปคเครื่องยนต์ที่เราจะมาดูออปชั่นภายในว่ามันจะสุดยอดขนาดไหน เบาะไฟฟ้า Memory สาม จุด เป็นเบาะไฟฟ้าตัวเต็มแล้วก็ trim จะเป็นอลูมิเนียม ภายในก็จะเป็นเบาะหนังพรีเมียม เดินด้วยด้ายขาว เน้นความสปอร์ตเร้าใจ และมาพร้อมกับพวงมาลัย สาม ก้าน เอ เอ็ม จี หุ้มด้วยหนัง Nappa เกียร์ Paddle Shift บวกลบซ้ายขวา speed control อยู่ตรงนี้ นอกจากนั้นก็ยังเป็นพวงมาลัยปรับพับไฟฟ้า ปรับเข้าออกด้วยไฟฟ้าได้ นี่เกียร์อัตโนมัติอยู่ตรงนี้ มาพร้อมกับจอ Android กล้องหลังครบครัน นี่ฮะ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองท่านผู้ชม นี่แหละครับคือความสุดยอดของรถคันนี้ คุณจะหารถเบนซ์เลขไมล์น้อยแบบนี้จากที่ไหนได้ มีแค่หนึ่งเดียวในประเทศไทยเท่านั้น และนี่ก็คือในส่วนของสภาพความใหม่ของเบาะนั่งเบาะหนังสีแดงพรีเมียม คันนี้นำเข้า สามสิบสอง จากเยอรมัน ทุกงานประกอบมาตรฐานเยอรมันทั้งหมดคนไหนที่ชอบความเป็นเยอรมันต้องคันนี้เท่านั้น และในส่วนของล้อก็จะเป็นล้อ เอ เอ็ม จี ขอบ สิบแปด หก ก้านรัดด้วยยางมิชลิน Pilot Sport ห้า ปี ยี่สิบสี่ ใหม่ๆ เอาไปใช้สบายใจอีก ห้า ปีได้อย่างสบายเลย ช่วงล่าง เอ เอ็ม จี Sport Suspension ไม่ว่าจะเป็นคาลิปเปอร์เบรกหรือจานเบรกซอรอง เน้นความสปอร์ต แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันจะทำให้รถนั้นดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ต ดูเท่มีเสน่ห์ล้ำกว่าใครในไทยแน่นอน คนไหนที่ชอบความแตกต่าง ที่ชอบความล้ำต้องเขาเลย e สองห้าศูนย์ cdi AMG คันนี้ หลายๆคนก็อยากจะเห็นว่าขุมพลังดีเซลเทอร์โบมันเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมก็จะให้คุณเห็นว่ามันจะสุดยอดขนาดไหน ดีเซล รหัส โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ซีซี หรือว่า สองจุดสอง ลิตร สองร้อยสี่ แรงม้าที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดจะให้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยกว่า สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว และตัวถังคันนี้มาตรฐานของ Benz VIP ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันการันตี นี่ฮะ เบาโช้คเดิม น็อตเดิมตะเข็บเดิม ไม่เคยรื้อเคยถอด แบบนี้แหละครับคือสุดยอดของรถเบนซ์มือสอง และที่สุดของความสบายใจขับ หนึ่ง ปีฟรีค่าซ่อมที่คุณจะหาจากที่ไหนไม่ได้ จากป้ายแดงยุคนั้นราคากว่า สี่ ล้านบาท วันนี้ถ้าคุณตัดสินใจเป็นเจ้าของนะ ผมจะแจ้งราคาหน้าร้านก่อนนั่นคือ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท การันตี หนึ่ง ปี ไม่จำกัดระยะทาง ฟรีค่าโอน ฟรีค่าส่งรถสไลด์ถ้าคุณอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร แต่สำหรับคนไหนที่ดูคลิปนี้ แล้วอยากจะได้ราคาสุดพิเศษราคาที่ต่ำกว่า ผมก็จะมีราคาสุด Exclusive ให้คุณภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนั่นก็คือ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รถคันนี้ก็จะส่งมอบถึงหน้าบ้านคุณภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเช่นเดียวกัน คุณก็สามารถที่จะได้ขับรถเบนซ์ภาคภูมิใจในวัยเกษียณของคุณ และก็มีความสุขกับสุริภาพในการขับขี่รถคันนี้ ติดต่อ benz VIP ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า อย่าลืมนะครับ รถมือเดียวเลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ตัวถังเดิมๆไม่เคยผ่านกลดักที่ความจมน้ำเข้าศูนย์ทุกระยะที่พร้อมจะส่งมอบความสุขให้คุณตลอดวัยเกษียณ และชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปทันที benz VIP การันตีมากที่สุดในรามอินทรา benz VIP ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ